หัวเราะเซวารตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องให้ดังออกมา
สุดท้ายนี้เราจะเหลือเวลาอีกสักเล็กน้อยห้านาที เราจะอะไรกันดีก่อนไหมก่อนที่เราจะลาทุกคนกันไป
นี่ไงพี่เชอร์ต้องร้องเพลงไงพี่เชอร์
แต่มันจะไม่เต็มเต็มเพลงไง
เต็มเพลงเลยเหรอ
ไม่ต้องเต็มไงก็เลยบอกว่ามันจะไม่เต็มเพลงแต่ตอนนี้เวลาเรายังเหลืออีกประมาณแบบห้าหกนาทีอะไรอย่างเงี้ย
นั้นเราก็ร้องเต็มเพลงไงพี่เชอร์อ่ะได้เลยเลือกละ
อ่ะเชิญค่ะ
ไม่เป็นไรคนที่มีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีสุดก็ควรเป็นฉันไม่เป็นไรขอยืนมองดูเธอที่ไกลๆและไม่ว่าวันนี้ถึงเมื่อไหร่เธอยังเป็นคนสำคัญ
ไม่เป็นไร เป็นคนสำคัญโอ้โห
นี่ไงเรียบร้อย
งั้นของพี่ก็เป็นคนที่ซบกอดซบ
ว้าย
เอ้
ไหล
แล้ว
ย
วันที่ใจต้องการคนที่
โดน
support ซับน้ำตาทุกครั้งที่ทรมานให้ฉันพักผ่อนพักสายตาในวันที่มันว่างเปล่าหากวันไหนที่ใจอ่อนล้าแค่เพียงนอนหลับตาตื่นมาได้เจอเธอจริงๆเนี่ยทุกคนร้องเพลงนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเราร้องคนละท่อนยังได้เลยเนี่ย
เย้ เอาพี่เชอร์ร้องจบแล้วเนี่ย
ของหนูอยากให้ทุกคนติดหัวเอาออกจากหัวไม่ได้คืนนี้ก่อนนอนนั่นก็คือไปแล้วจ้า
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไปแล้วนะพี่โป้
ไปแล้วนะพี่ปี เออหนูฟังเพลงเนี้ยเอาจริงๆคืนแรกหนูเอาออกจากหัวไม่ได้วันที่ไปซ้อมเต้นอะคือกลับมาแล้วแบบเหมือนกัน
มาตามาตามาตา
ไม่ได้มันแบบไปแล้วนะวาลตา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 พีโพอยู่ในหัวทั้งคืนเลย
มาตาพี่โป้
แล้ววันที่
อะ
เอ็ม วี ปล่อยอ่ะนี่ไงเซนเตอร์นอนอยู่ห้องเดียวกับฉันนั่งปั่นวิวกันสองคนโอ้โหเหมือนแบบจะฝันเป็นวาโลตาตอนกลางคืนอ่ะแบบอยู่ดีละเมอวาโลตาวาโลตาอะไรเงี้ย
อืม คือตอนแรกอ่ะหนูรู้สึกว่าเพลงเนี้ยต้องใช้เวลาฝึกเป็นวันเลยนะ <laughs> สำหรับหนู แต่ว่าพอร้องแล้วอ่ะมันรู้สึกสนุก รู้สึกว่าอยากร้องอีก เพราะว่าเหมือนพอพออะไรที่มันยากๆใช่ไหมพอเราทำได้อ่ะแล้วมันก็เลยรู้สึกอยากทำอีก เพราะฉะนั้น <laughs> มาจะปฏิเสธทุกสิ่งและโยนที่ความรู้สึกนี้ไปให้พ้นไปจากความเสี่ยงเพียงวันทุกอย่างแค่ที่สองแค่
ทุกคนคะสามร้อยหกสิบห้าวันกับเครื่องบินกระดาษท่อนฮุกละกันนะ
ว้าว
อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกลมันอ้าลืม
คือชี
อยู่ๆก็ไปเดี๋ยว
คือชีวิต
คือชีวิต
<laughs> อ่ามันเบลอนิดนึงฮะเริ่มดึกแล้ว
อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกลคือชีวิตที่ลอยไปเป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ
ตามแรงลมจะพาพัดปล่อยใจลอยลงในอากาศแค่เพียงเราก้าวเดินออกไป
นี้ก่อน
บินไปไกลแค่ไหนเพียงใดก็ไม่สำคัญกว่าการที่ได้บอยบินไปถึงยังไงและที่ไหนมา
ปล่อยใจไปปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในอากาศหรือเปล่า
ในหน้าผา
ในนภาหมุนไป ในเวลาทุกสิ่งที่มีแสงจากคูราคูจู
สามเบียกุโรกุจูกุนิจิ
นิที
ก่อนนิที
เย้
ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ทุกคนขอกำลังใจหน่อย เรารู้สึกว่าเราเป็น บี เอ็น เค เราต้องการเสียงเชียร์ก่อนเริ่มเริ่มแสดง
ไกมาก ไกมาก
ได้กะไม่อยาก โอเค มีกำลังใจนะคะหนึ่งสองสามวิ่งไปสิเพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้น ไม่ได้นะชอบเขาใช่ไหม เป็นไงต้องเป็นกัน วิ่งไปสิเพนกวิน เพราะเธอยังไม่เคยอยากคงไม่นับหนึ่งสักทีนะวิ่งไปข้างหน้ากัน วิ่งไปสิเพนกวิน มีเส้นชัยไปให้ถึง คนที่ครองรักที่ยิ่งใหญ่คือคนชนะได้ที่หนึ่ง เป้าหมายต้องไปให้ถึงจะยากเพียงใด
พอฟังก่อนนอนแล้วก็จะไปวิ่งในฝันนะคะออกกำลังกาย
วิ่งเข้าไปในฝันคนค่ะ
เออ
อยากร้องเพลงนี้ เพลงนี้ไม่ได้ร้องนานแล้วคิมิวะเมโลดี้
君はメロディーメロディーคิดถึงจนทำเป็น harmony harmony ความรักที่ไม่เคยเอ่ยออกมา มันเจ็บจนลึกแบบนี้จะท่วงทำนองของฉัน
เย้
อ่ะเท่านี้โอเคเท่านี้เหรอ คิดถึง theater แล้วก็เป็น บี ทรี หนึ่งเดียวในนี้ด้วย ก็เลยอยากร้องเพลง บี ทรี
Yeah.
เฮ้ยแมมมอนหรือเปล่า
โอ้โห
อ่า
เพลงกล่อมเพลงกล่อม Cool Girl ตอนนี้อยากร้องเพลงซาซาเอะค่ะชื่อไทยก็คือ
ฉันชอบมาก
เราจะเดินไปด้วยกัน
ยังอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าเมื่อไรนี่คือความหมายของเพื่อน มีวันที่รักทะเลาะงองอนคืนดีบ้างนะธรรมดา เคยมีรอยยิ้ม ด้วยกันซาบซึ้งทุกสิ่งที่ผ่านมา เธอคือเพื่อนฉัน จะคอยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนนะ
เย่
ว้าวสูงมาก
เย้ เสียงสูงมาก
คนนี้พีค
เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลยนะคะ เป็นเพลงที่ทุกคนจะต้องคิดถึงวันแน่ๆ
ทุกคน love ทุกคน love เพลงนี้
ไปเลย
ทุกคนต้อง love มันแน่ๆหัวใจใกล้กันค่ะ
ใช่
เพลงที่กำลังร้องเขียนขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น วันที่ใครหลายคนท้อใจ ท่ามกลางความสับสนมาพรุ่งนี้ไม่มีหนทางมาเติมพลังให้กันดีไหม โอ้เสียงแหบเสียงไม่มีน้ำตอนเนี้ยถ้าเพี้ยนก็ไปหาฟังต้นฉบับแล้วกันนะคะ
บทเพลงที่จะมาร้องให้กับแฟนๆทุกคนฟังในวันนี้นะคะ นั่นก็ชื่อเพลงว่าสายซับนั่นเองค่ะ
คนที่ซบก็ซบไหลวันที่ใจต้องการ คนที่ซับพอซับน้ำตาทุกครั้งที่ทรมาน ให้ฉันพักผ่อนพักสายตาในวันที่มันว่างเปล่า หากวันไหนที่ใจอ่อนล้า แค่เพียงนอนหลับตา ตื่นมาได้เจอเธอ
ก็เป็นเพลงที่แบบว่าไม่เคยร้องที่ไหนเลยหนึ่งสองสามวลตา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  people ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องเกินเอาร้องให้ดังออกมาวลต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 า people ที่มันซาลืมไปโลกที่มันวุ่นวายเรามาเฮฮาค่ะ
เย้
มา
ใครที่กำลังเหงานะคะ หลังจากเทศกาลวาเลนไทน์ที่ผ่านมา กลับไปฟังเพลงนี้ก็ได้นะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่ามาตาอานาโตโนะโคโตโวคังไกเตตาหรือว่าคิดถึงค่ะ One two three またあなたのこと考えてたนอกหน้าต่างก็เหมือนอย่างเก่ายังเผลอเฝ้ามองอย่างนั้น หากว่าฉันไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง คงไม่รู้คืนวันวันต่อไป รักเก่าๆไม่ลบไม่เลือนความรักวนเวียนกับใจจะจบแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าควรตัดใจ เกินในคนอย่างฉันจะทำอะไร ปล่อยไปต้องปล่อยไป ในสักวัน ฉันคงลืมได้เอง
ตุ้ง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 
ตุ้ง
นี่
ตุ้ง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 ค่ะเพลงที่จะร้องวันนี้ก็คือเพลงมปรค่ะ ไม่เป็นไรคนที่มีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปที่ที่สุดก็ควรเป็นฉัน ไม่เป็นไร ขอยืนมองดูเธอที่ไกลๆไม่ว่าวันนี้ถึงเมื่อไหร่ใจยังเป็นคนสำคัญ ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีที่ยอมรับมันไม่เป็นไร ฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆแค่จะขอให้เธอโชคดี
อ่ะให้เลือกหนึ่งท่อนหนึ่งเพลงใช่ไหมอ่ะเอาเป็นว่าทุกคนก็แบบเหนื่อยกันมามากแล้วสำหรับวันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นใครที่แบบเรียนหรือว่าทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ตลอดทั้งวันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่า work work มันก็เท่านี้อย่าไปแค่มันเซก็ shut down บ้างมันน่าจะดีทำไมปิดก็พังอะเด็ค่ะหนึ่งท่อน
Hey yeah
เป็นการให้ทุกคน shutdown นอนหลับพักผ่อน
ช่วงนี้เป็นเดือนวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ เป็นเดือนแห่งความรัก ก็เลยจะมาร้องเพลงที่แบบบอกรัก
อืม
คือเพลงคิมิโนะโกโตกะซุกิเดกิระนั่นเองค่ะ ก็เพราะว่าชอบเธอคิมิโนะโก
อืม
มิโนะคอนโตกะ
โตกะ ซุกิดาการะ
สุกิดะกะ
ปิ้วปิ้ว
เวลาที่ยาวนานฉันนั้นยังอยู่ตรงนี้ท่ามกลางโลกที่มีผู้คนหลากหลายไม่เป็นไรถ้าเธอจะมองไม่เห็น
ได้อี
ได้ สู้
สุกิ
เก่งมากค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันไปเลย
หนึ่งปีมีแค่เดือนนี้เดือนเดียวเนาะที่แบบว่า ทุกคนจะสามารถบอกความรักได้โดยการที่ไม่อิดออด
อืม
ก็คือเพลง Heavy Rotation นะคะ มาค่ะ I want you
I want you
you I need you
I need you
I need you
I love you
I
I love
love you
you
อันจนหัวใจระเบิดหมุนวนวนไปวนรักในหัวจนฉันตะเลิด
เอ๊ะ
Heavy Rotation เย้
เพลงนี้เป็นน่าจะเป็นเมโลดี้ที่ทุกคนคิดถึงนะคะ และนี่คือเมโลดี้เมโลดี้และไม่ว่าจะมาจากใครที่ไหนเมื่อไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน ยังคงจะมีแต่เธอเท่านั้นแม้เธอไม่คิดอะไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน มันอยากได้ยินว่าเธอนั้นร้องทำนองเพลงนี้เหมือนกัน เย้
เย้
ฝันดีแล้ว
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้และที่ว่ามันจะมีปันดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการ ไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสั้นหรือมันไปจะเบลอไปจ้าเยอะมาระวัง